วันนี้ Speedster Squad จะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องจักรกลหนักระดับตำนานที่กลับมาในรุ่นใหม่ล่าสุด นี่คือ Caterpillar D แปด T รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถแทรกเตอร์ดันดินที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ทนทานและทรงพลังซึ่งเหมาะกับทุกสภาพงานไม่ว่าจะเป็นงานปรับพื้นที่งานเหมืองหรือการสร้างถนนขนาดใหญ่ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย D แปด T สองพันยี่สิบห้า ยังคงกลิ่นอายความดุดันแบบฉบับ Caterpillar แต่ได้รับการอัปเกรดด้วยเส้นสายที่ทันสมัย สีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ดูเงางามมากขึ้นด้วยการเคลือบแบบ เอช ดี Gloss เพิ่มความหรูหราให้กับตัวเครื่องแม้จะอยู่ในโชว์รูมเครื่องจักรกล หัวใจสำคัญของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง Caterpillar ได้ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด และยังให้กำลังที่มากพอสำหรับการใช้งานต่อเนื่องในพื้นที่โหดๆทั้งทรายดินแข็งหรือดินชื้นระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ใบมีดด้านหน้าของ D แปด T สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ควบคุมง่ายขึ้น แม่นยำมากขึ้นและรับแรงได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในงานที่ต้องการเกรดดินอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุม จี พี เอส ที่ช่วยให้การทำงานมีความแม่นยำระดับเซนติเมตร ลดระยะเวลาในการทำงานและลดความผิดพลาด ห้องโดยสารของผู้ควบคุมก็ไม่แพ้รถยนต์หรูหรา มีทั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ชัดเจนและคอนโซลควบคุมที่เข้าใจง่ายพร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ควบคุมมองเห็นได้ทุกมุม เพิ่มความปลอดภัยในทุกการเคลื่อนไหว ด้านความปลอดภัย D แปด T มาพร้อมโครงสร้าง อาร์ โอ พี เอส และ เอฟ โอ พี เอส ที่ช่วยป้องกันการพลิกคว่ำและวัตถุตกกระแทกจากด้านบน อีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติหากเกิดความผิดปกติกับเครื่องยนต์หรือระบบไฮดรอลิก สิ่งหนึ่งที่ผู้ใช้งานต้องชอบคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นมาก ฝาครอบเครื่องเปิดกว้างเข้าถึงจุดตรวจเช็คได้สะดวกและมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่เชื่อมต่อกับแอปของ Caterpillar ทำให้ตรวจสอบสถานะเครื่องได้จากมือถือทันที สำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ดันดินที่มีทั้งพลัง เทคโนโลยีและความปลอดภัย Caterpillar D แปด T สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามแน่นอน และถ้าคุณชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Speedster Squad เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่ๆของเราเจอกันคลิปหน้า